จะล็อกเป้านายกคนใหม่ และครม.ชุดใหม่ ที่เริ่มฉากแรกทางการเมือง แต่การเมืองกระแสยังรอง และจดจ่ออยู่ที่นักโทษเด็ดขาดชาย ทักษิณชินวัตร ที่ได้รับพระราชทานพระมหากรุณา ให้ลดโทษจำคุก จาก 8 ปี เหลือโทษจำคุก 1 ปี และยังนอนโรงพยาบาล ด้วยอาการป่วยหนักเรื้อรัง ที่โรงพยาบาลตำรวจมาแล้ว 2 สัปดาห์ ประเด็นที่ถกเถียงกันน้ำลายท่วมจอ มีอยู่ 3 ข้อดังนี้ คือข้อที่ 1 อดีตนายกทักษิณ จะต้องกลับไปรับโทษในเรือนจำหรือไม่ หรือจะนอนรักษาอาการป่วย ที่โรงพยาบาลตำรวจจนครบ 1 ปี ข้อที่ 2 ดร.ทักษิณ จะเข้าข่ายได้รับการพักโทษ ฐานเป็นผู้สูงอายุเกิน 70 ปี และมีอาการเจ็บป่วยเรื้อรังหรือไม่ ข้อที่ 3 หากอดีตนายกทักษิณเข้าข่ายพักโทษ จะต้องติดคุกอีก 4 เดือน หรือจะได้พักโทษ กลับไปกักตัวเองที่บ้านได้ทันที แม่ลูกจันทร์ ใช้สามัญสำนึกตอบข้อกังขา 3 ข้อ ให้หายคาใจ ข้อที่ 1 อดีตนายกทักษิณจะไม่กลับไปคุมขังในเรือนจำเพื่อรับโทษที่เหลืออีกต่อไป ก้าวขาออกจากโรงพยาบาลเมื่อไหร่ ก็กลับไปนอนที่บ้านสถานเดียว ข้อที่ 2 อดีตนายกทักษิณเข้าข่ายพักโทษ ฐานเป็นผู้สูงอายุเกิน 70 ปี ซึ่งเป็นระเบียบของกรมราชทัณฑ์ ที่ใช้กับผู้ต้องขังสูงอายุมาแล้วหลายราย ข้อที่ 3 อดีตนายกทักษิณถูกลงโทษจำคุก 8 ปี บัดนี้เหลือโทษจำคุกเพียง 1 ปี จึงไม่จำเป็นต้องถูกคุมขังต่อไปอีก 4 เดือน แม่ลูกจันทร์มองว่าวิกฤตขัดแย้งแบ่งขั้ว ที่ลุกลามยืดเยื้อมากกว่า 17 ปี ควรถึงจุดสิ้นสุด เมื่ออดีตนายกทักษิณยินยอมกลับมารับโทษตามกระบวนการยุติธรรม เพราะอดีตนายกทักษิณได้เจอวิบากกรรมจากเมืองนอกจนสะบักสะบอม ต้องเจอแผนบันได3ขั้นเพื่อกำจัดทักษิณแบบขุดรากถอนโคน เริ่มจากยุบพรรคไทยรักไทย ยุบพรรคพลังประชาชน และยุบพรรคไทยรักษาชาติ กรรมการบริหารพรรค ต้องโดนแช่แข็งยกเข่ง3ขบวน โดนยึดทรัพย์กว่า 4.6 หมื่นล้านบาท จากการขายหุ้นชินคอร์ป ซึ่งเป็นทรัพย์สินส่วนตัวทุกบาททุกสตางค์ โดนไล่บี้ดำเนินคดีกว่า 20 คดี ถ้าไม่ลี้ไปใช้ชีวิตต่างแดนก็ต้องติดคุกหัวโต แต่แผนบันได3ขั้น ก็ไม่สามารถกำจัดทักษิณให้สิ้นซากอย่างที่หวังกัน เลือกตั้งทุกครั้งประชาชนก็ยังเลือกพรรคทักษิณเป็นรัฐบาล จึงถึงเวลาสลายความขัดแย้งเปิดประตูให้อดีตนายกทักษิณชินวัตร กลับมาติดคุกพอเป็นพิธี เพื่อจะใช้ทักษิณ ไปเบรกความร้อนแรงของพรรคก้าวไกล ที่กำลังโตวันโตคืน งานนี้ ต้องพึ่งบริการทักษิณซะแล้ว ถามว่าทักษิณและพรรคเพื่อไทยจะต้านพรรคก้าวไกลไหวหรือไม่ ตอบตามความจริง คือยากอยู่นะ